ละครท5เรื่องนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย สร้างขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ความรู้ห่างไกลภัยใกล้ตัว เด็กในรูปแบบต่างๆ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
เป็นผู้สื่อข่าวของเราที่ชลบุรีเด็กตายในรถตู้คุณผู้ชมฮะแล้วเอาจริงข่าวแบบนี้หายไปนานมากนะฮะเรื่องเด็กตายในรถตู้ปรากฏว่านี่เป็นรถตู้รับส่งนักเรียนครับคุณผู้ชมฮะแล้วน้องเสียชีวิตท่ามกลางข้อสงสัยคือมันแปลกมากแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักมากคุณผู้ชมฮะชื่อว่าน้องเขมนิจอายุ7ปีคุณผู้ชมลักษณะที่ให้ดูเนี่ยคือน้องตายอยู่ตรงเบาะหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วนอนตายอย่างนี้แหละฮะตอนที่แม่เจอร่างลูกคุณผู้ชมดูนะฮะตอนเขาเปิดประตูรถนักเรียนออกมา ตอนเช้าขับรถเข้ามาจอดแล้วรับเด็กนักเรียนพอเห็นคนลงหมดก็ขยับรถไปจอดที่ลานจอดรถเด็กทั้งคน ยิ่งไปกว่านั้นเด็กอยู่8ชั่วโมงครึ่งยัน4โมงไม่หายใจแล้ว คุณผู้ชมเชื่อไหมแม่ตอนที่มาเจอร่างน้องใจแทบแตกสลาย
An ally has been defeated.
ถึงแล้วครับนักเรียน ค่อยๆลงนะครับถึงโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวครูไปเปิดประตูให้นะครับ ค่อยๆลงนะ นักเรียนรถถึงโรงเรียนแล้วเข้าโรงเรียนได้ครับลงมาจากรถทีละคนนะครับค่อยๆลงลูก ลงมาหมดแล้วใช่ไหมครับ เหลือใครเอ่ยหมดแล้ว ที่เหลือนะครับเข้าโรงเรียนได้ลูกไป เข้าโรงเรียนได้ลูก ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันทีมชาติลูกไป มีใครแล้วนะ ล็อกรถแล้วนะ
Let me get the buff. Rally! An ally has been defeated.
เย้อ้าวเพื่อนหายไปไหนหมดแล้วล่ะ ประตูล็อกออกไม่ได้ล็อกออกไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย เพื่อนหายหมดแล้วจะออกได้ไงอะ มีใครอยู่ไหมช่วยหนูด้วยหนูอยู่ในนี้ ช่วยหนูด้วยหนูอยู่ในนี้ มีใครอยู่ไหมช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยไม่มีใครเลยช่วยหนูด้วยหนูอยู่ในนี้ ช่วยหนูด้วย แม่จ๋า เพื่อนหายหมดเลยอะ ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย
เอ๊ะได้เลขแล้วไปดีกว่า
ประตูเปิดแล้วเย้ เย้หนูได้ออกจากรถแล้วขอบคุณค่ะ
ทีหลังเวลาถ้าครูปล่อยเราก็หัดออกมาด้วยไม่ใช่เล่นแต่เกมอย่างเดียวเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะหนูจะไม่เล่นเกมอีกแล้วแล้วหนูจะตั้งใจดูเวลารถออกแล้วรถก็จอดแล้วหนูจะเดินต่อแถวไปกับเพื่อนค่ะขอบคุณค่ะ
เคยเห็น ดีมากดีมากงั้นก็รีบไปในโรงเรียนได้แล้ว
ค่ะ
สมัยนี้นี่ติดเกมกันอยู่ได้ ไปทำสมาธิขูดหวยต่อดีกว่า
ในแต่ละปีมีเด็กเสียชีวิตอยู่เรื่อยๆ ในรถรับส่งนักเรียน อันเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อไม่รอบคอบในการตรวจดูเด็กๆภายในรถรับส่งนักเรียน ตลอดจนตัวเด็กๆอาจไม่ใส่ใจในความปลอดภัย ทั้งการเล่นสนใจอยู่แต่ในโทรศัพท์มือถือ หรือจากการเผลอหลับของตัวเด็กเอง ภายในจุดอับสายตาในรถรับส่ง หลายๆ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดเหตุการณ์ร้ายที่คาดไม่ถึง กับสวัสดิภาพของเด็กๆ ทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคี โครงการพัฒนาผู้เรียนข่าวจิตตนิว